เข้าสู่หน้าฝนแล้วทุกท่านวันนี้ผมพาทุกท่านไปทำการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนของรถยนต์กันนะครับทุกท่านนะและวันนี้ นะเราไปได้ ก้านปัดน้ำฝนหรือว่าใบปัดน้ำฝนนะ ราคาถูกนะจะได้มาจากที่ไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะทำการซื้อเฉพาะยางอ่ายางรีวิว refill นี่แหละมาเปลี่ยนนะจะมีวิธีการเปลี่ยนอย่างไรเดี๋ยวในคลิป มาแนะนำครับ ครับทุกท่านก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ อ่านี้เป็นก้านปัดน้ำฝนของเดิมตัวนี้ถามว่ายังใช้ได้อยู่ไหมใช้ได้นะครับเพราะว่า อ่าวิธีการรักษานะครับสำหรับใบปัดน้ำฝนนะครับสำหรับใบปัดน้ำฝนรักษายังไงให้มันใช้งานได้สองปีสามปีก็คือ วันไหนที่คุณออกจากบ้านวันไหนที่คุณออกจากบ้านฉีดน้ำใส่กระจกแล้วก็ปัดนะใช้งานมันนะเวลาที่เราใช้รถวันวันไหนเราก็ปัดมันทุกวันฉีดน้ำใส่แล้วก็ปัดนะอ่าถ้ายางนะครับถ้ายางเนี่ยมันติดอยู่กระจกกับกระจกแบบเนี้ยทุกวันทุกวัน ความร้อนจะทำให้ยางมันเปื่อยนะยางมันเปื่อยละลายติดกันกับกระจก นะครับทีนี้พอเราใช้งานมันจะปัดเป็นเส้นนะดังนั้นเวลาที่เรา นะครับจะใช้รถทุกวันนะครับเราก็ฉีดน้ำใส่กระจกแล้วก็ปัดปัดทุกวันให้มันได้ทำงานทุกวันทุกวันนะครับทุกท่านทีนี้นะครับอ่าหลายๆท่านมายกก้านปัดน้ำฝนไว้แบบนี้นะเมื่อจอดรถตากแดดรู้ไหมว่าข้อเสียมันคืออะไร เวลาที่ท่านยกก้านปัดน้ำฝนลอยตากแดดจอดรถตากแดดนะเป็นเวลานานๆหรือทำซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยไอ้สปริงตัวเนี้ย มันจะล้านะครับพอสปริงตัวนี้มันล้าเวลาที่เราปัดน้ำฝนขับรถด้วยความเร็วแล้วปัดน้ำฝนมันจะสะท้านนะมันจะสะท้านหรือว่ามันจะเผยอลมมันจะอ่าเหินลมนะมันจะยกขึ้นมันจะปัดไม่สะอาดนะครับมันเป็น อ่าสาเหตุมาจากสปริงตัวนี้นะครับเนี่ยสปริงตัวนี้นะอ่าทีนี้นะครับเวลาที่เราจอดรถตากฝนนั้นอ่าจอดรถตากแดดนะครับให้เอากระดาษทิชชู่รองอ่าสองจุดสามจุดก็ว่ากันไปพับกระดาษทิชชู่รองไม่ให้มันสัมผัสกับกระจกนะครับแต่ของผมไม่นะเพราะว่าราคาปัดน้ำฝนคู่หนึ่งมันไม่กี่บาทนะครับก็เอาแปะจอดตากแดดไปเลยนะครับอ่าแต่ว่าให้เราวันไหนที่เราใช้งานรถนะครับหรืออาจจะอาทิตย์ละครั้ง สองครั้งนะครับฉีดน้ำใส่กระจกแล้วก็ทำการปัดใช้งานนะอ่ะทีนี้เราไปสู่เนื้อหาขั้นตอนของการเปลี่ยนนะการปัดน้ำฝนในรถหลายๆรุ่นนะครับกิ๊บล็อกมันก็ไม่ต่างกันหรอกนะอันนี้ดึงลงไปเฉยๆนะครับอ่าดึงลงไปเฉยๆนะอ่า ตรงนี้นะครับ ง้างหัวแล้วก็ดันลงไปนิดนึง นะครับทุกท่านอ่ากลัวมันดีดลงไปหากระจกซะเหลือเกินนะครับอ่าเพราะว่ามือหนึ่งถ่ายคลิปอยู่นะครับถือกล้องอยู่นะครับจะดันลงไปยังไงเนี่ย นะครับอ่ะลงมาแล้วเนี่ยดันลงมาแล้ว นะครับดัน นะครับนะแล้วก็หลุดออกไป อ่าพอมันหลุดออกไปปั๊บนะครับอย่าเพิ่งปล่อยมือนะพอมันหลุดออกไปปั๊บอย่าเพิ่งปล่อยมือนะอ่าเดี๋ยวมันดีดลงมาหากระจกแตกนะครับก็วางลงไปนะครับก่อนที่เรา นะครับจะไปดูวิธีการนะครับวิธีการถอดเปลี่ยนเฉพาะยางนะครับถอดเปลี่ยนเฉพาะยางก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนนะครับเฉพาะตัวยางนะอ่าเมื่อเราพูดถึงเฉพาะการเปลี่ยนตัวยางมันก็สามารถทำได้แต่วันนี้นะครับเราแนะนำตัวนี้นะครับในการซื้อใหม่เลยนะครับสำหรับ อ่าชุดปัดน้ำฝนนะอันนี้เราไปได้ของราคาหลักสิบมานะในห้างนะบิ๊กซีนะที่เขากำลังลดราคานะครับทุกท่านนะมีของเลของอะไรที่เขา อ่าอาจจะระบายออกจากสต็อกนะวันนี้เราไปได้อ่าสิบแปด คูณยี่สิบนิ้วก็คือข้างหนึ่งสิบแปดข้างหนึ่งยี่สิบอันนี้มันจะไปลงกับ ดีแม็ก แต่เราจะเอามาใส่สตาร์ด้านะครับทุกท่านก็ไปซื้อได้นะครับข้อดีก็คือเวลาที่เราไปซื้อของตรงเนี้ยนะ อ่าเวลาที่เราซื้อตามแอป ตามแอปราคามันเท่ากันก็จริงนะครับแต่ ที่แอปเราจะได้เสียค่าขนส่งนั่นเองแต่ซื้อที่ห้างแถวบ้านนะราคาพอๆกันแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปเสียค่าขนส่งนะครับทุกท่านอ้าวทีนี้นะครับเมื่อพูดถึงปัดน้ำฝนผ่านไปนะครับอของใหม่ผ่านไปทีนี้เรามาพูดถึง การเปลี่ยนนะครับเฉพาะยางรีฟิลรีวิวนะครับทุกท่านเราให้เราสังเกตดูนะให้เราสังเกตดูเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยดูตัวท้ายสุดนะตัวท้ายสุดกับตัวหน้าสุดนะ ตัวท้ายสุดเนี่ยมันจะไม่มีตัวล็อกนะมันจะไม่มีร่องล็อกนะเนี่ยมันจะไม่มีร่องล็อกนะอ่ะเดี๋ยวหมุนหาแสงสักนิดนึงนะจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะไม่มีร่องล็อกเห็นไหมมันจะไม่มีร่องล็อกนะอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูนะ มันจะไม่มีมันจะไม่มีร่องสำหรับล็อกไอ เขาเรียกว่า อ่าตัวยางนะครับอ่าตรงนี้นะมันจะไม่มีร่องล็อกนะเห็นไหม แต่เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นหลุมอยู่เห็นไหมมันจะเป็นหลุมล็อกนะครับฝั่งนี้มันจะเป็นหลุมล็อกเห็นไหมอ่าตรงนี้นะ มันเป็นหลุมล็อกอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับมันเป็นหลุมล็อกนะ ทีนี้นะเวลาเราเอาออกเนี่ยเราก็ดึงฝั่งที่เป็นหลุมล็อกนี่ดึงมาเลยนะดึงเลยดึงให้มันหลุดล็อกเลยนะครับเพราะว่ามันล็อกยางไว้เฉยๆเนี่ยเราก็ดึงออกมาเนี่ย อ่านะครับ เราก็ดึงออกมาให้ทุกท่านได้เห็นเลยเนี่ยนะกล้องอาจจะมองไม่เห็นเห็นไม่ชัดนะเนี่ยเราก็ดึงออกเลยนะ อ่าเราพอเราดึงออกมาปั๊บใช่ไหม เนี่ยมันก็จะมีเหล็กสองเส้นซ้ายขวาเนี่ยเหล็กสองเส้นประกบซ้ายขวา แค่นั้นเองนะครับทุกท่านไม่ได้มีอะไรนะครับอ่าเหล็กสองเส้นแค่นั้นเองเหล็กบางรุ่นมันจะเป็น บางรุ่นมันจะเป็นตะขอตะขอมันก็มาลงร่องนี้แหละนะตะขอมันก็จะมาลงร่องนี้นะครับทุกท่านนะมันก็ไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีอะไรถ้าหากว่าใครอยากจะทำการเปลี่ยนเฉพาะยางนะครับอ่าทีนี้เวลาประกอบมันก็จะมีร่องอยู่เนี่ยเห็นไหม ใส่เข้าไปใส่เหล็กเข้าไปปั๊บนะครับ อ่าบางรุ่นไม่มีร่องก็ไม่ไม่ต้องไปใส่ลงร่องก็ไม่เป็นไรนะครับทุกท่านนะ อ่าใส่ให้มันลงเข้าไปเฉยๆเนี่ยนะครับ เนี่ยใส่ลงร่องปั๊บนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับซ้ายขวา นะใส่เหล็กให้มันลงร่องไปไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะ อ่าอันนี้เพราะว่าเราไม่ได้มองกล้องด้วยนะครับ เนี่ยใส่เหล็กเข้าไปนะครับตามร่องมันเนี่ย นะอ่าใส่เหล็กเข้าไปเดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวประกอบให้ดูนะทีนี้เราเอาเข้า อ่าเราก็ดันเข้าไปเลยนะครับอ่าดันเข้าไปเลยสุด ดึงเข้าไปแบบนี้นะครับเวลาที่เราเข้าเราก็ดึงเข้าไปแบบนี้ นะครับจะสอดจากฝั่งไหนก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าสอดสอดเข้าไปแบบนี้นะ อ่าสอดเข้าไปนะครับก็ดันขึ้นมาเนี่ย นะครับดันเข้ามานะครับนี่ดันเข้ามาแล้วก็ดันเข้ามา หูสุดท้ายนะครับเนี่ยทีนี้ก็ดึงดึงให้มันมาลงล็อกแค่นั้นเองนะครับดึงตรงนี้มาให้มันลงล็อกนี่ไอ้ตะขอตรงเนี้ย นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้โป้งนี่ให้มันมาลง ล็อกตรงนี้ก็จบแล้วดึงมาดึงแรงๆนะครับดึงแรงๆมันก็จะลงล็อกแล้วล่ะเนี่ย จบแล้วนะครับแค่นี้นะครับสำหรับใครอยากจะซื้อยาง refill นะรีวิวมาตัดใส่เองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะเอานะครับเดี๋ยวเรานะครับไปทำการ เปลี่ยนนะครับ ก้านปัดน้ำฝนเลยดีกว่านะครับทุกท่านนะอ่าเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเลยนะ อ่า แกะเลยนะครับแกะให้ทุกท่านได้ดูเลยไปพร้อมๆกันนะครับนี่นะ แกะไปเลย นี่นะครับของใหม่นะครับ ของใหม่เวลาที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับของใหม่เนี่ยนะครับเวลาที่เราซื้อมาเนี่ย นะครับนี่นะอ่าตามนี้นะครับเขาก็จะให้ ให้ไอ้นี่มานะ อ่ะ ตัวนี้เออนี่นี่นี่มันให้มามันมันให้มาทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย นะทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นมันจะจบในชุดชุดนี้นะครับก็คือชุดที่จะไปยึดเข้ากับอ่าก้านปัดน้ำฝนนะของเรามันจะก็จะเป็นก้านแบบนี้ นะครับเป็นก้านแบบนี้นะเนี่ย นะครับเราก็เอามาสวมเข้าเฉยๆเนี่ยนะครับเนี่ยสวมเข้าแป๊บเฉยๆเนี่ย นะครับอ่านะครับ ดันเข้าเฉยๆดันเข้ามันลงล็อกเฉยๆนะครับอ้าวต้องออกแรงอีกเยอะเลยเนี่ย นะครับ อ่าลงไปแล้วนะครับลงไปแล้ว ลั่นแกลบแล้วนะครับทุกท่านอ่ะนะครับเดี๋ยวเราก็เอาไปสอดเข้ากับตัวรถของเราได้เลยนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับตรงนี้นะนี่ ประกอบเข้าไปตามนี้เลยนะนี่นะครับมันมีมาให้ครบแหละนะครับเวลาที่เราไปซื้อก้านปัดน้ำฝนนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนก็แล้วแต่มันให้มาครบทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นอื่นๆเพราะว่า อ่าก้านปัดน้ำฝนสิบรุ่นมันก็มีสิบแบบเห็นไหมมันมีมาให้ มันมีมาให้นะครับทุกท่านเนี่ยนะ อ่ามีมาให้ทั้งหมดเลยนะก็เอานะครับคลิปนี้นะครับ อ่าให้เปลี่ยนให้ดูไหมเปลี่ยนให้ดูก็แค่เอาไปสวมเข้าเฉยๆนะ ก็เมื่อเราสวมเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ดึงนะครับ ดึงให้มันล็อกเนี่ยมันก็จะล็อกกันเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ อันนี้นะครับมันก็ ยาวขึ้นมาอีกนิดนึงปกติ สิบแปดทับสิบแปด นะครับ อันนี้มันก็จะยาวขึ้นมากว่าเดิมนิดนึงนะครับ นิดนึงก็อ่า อันนี้ เป็นสิบเก้า นะครับ อันนี้ก็โผล่มาอีกหนึ่งนิ้วอ้าวทำไมมันไม่ยี่สิบเอ็ดล่ะ <laughs> ก็เอานะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ สิบเก้าทับยี่สิบเอ็ดนะครับ ทุกท่านนะ ก็จะกินพื้นที่อ่ากว้างออกมานิดนึงนะครับ ทุกท่านนะ ก็เอานะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมกันนะครับ ทุกท่านนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านครับเดี๋ยวเรามาเทสปัดน้ำฝนนะครับ ทุกท่านหลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มันจะปัดได้ ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับ อ่า ตามนี้เลย นะครับ ปัดได้เรียบอ่าปาดน้ำออกหมดเลยนะครับ ทุกท่านก็อาจจะมีอาการฝืดนิดนึงนะครับ ทุกท่านเพราะว่าหนึ่งมันยาวกว่าเดิม สอง นะครับอ่าข้อที่สองก็คือ ยางตัวนี้อาจจะไม่ชุบสารกันลื่นสารช่วยหล่อลื่นมานะครับ มันก็จะมีหลายแบบนะสำหรับปัดน้ำฝนนะครับทุกท่านอ่ะนะครับ ถ้าไม่มีเราก็เอาน้ำยาที่ช่วยให้กระจกของเราลื่นก็เทลงในหม้อพักก็แล้วกันนะครับ ทุกท่านนะหม้อพักหม้อกระป๋องน้ำก็แล้วกัน